ในวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาลองศึกษาการสร้างตัว robot model นะฮะสำหรับตัว2 joint robot ง่ายๆนะครับ ก็เป็นเหมือนเพื่อการศึกษานะฮะแล้วก็จะใช้ มอเตอร์ DC แล้วก็ตัว controller ก็จะใช้เป็นตัว ESP32 นะครับเรามาดู ตัว robot ที่จะสร้างก็จะเป็นอันเนี้ยนะครับก็คือ เรามีตัว เป็นแบบหมุนทั้งสองจอยใช่ไหมฮะเราเรียกว่าบางทีเรียกว่า Two-link manipulator หรือว่าเป็น planar robot นะครับก็คือจะเคลื่อนที่ใน 2 มิติเท่านั้นใช่ไหมฮะแล้วก็มี จอย เป็นแบบหมุนก็คือ sensor 1 sensor 2นี่เป็นตัวขับเคลื่อนนะครับแล้วค่าตรงส่วนปลายนี่ก็คือค่าของ x y นะฮะ อันนี้เราก็จะใช้มอเตอร์ DC ขนาดเล็กเนี่ยนะครับในการสร้างในการทดลองดูว่าจะได้ไหมนะฮะแล้วก็มีตัว bracket อะไรพวกนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะมี encoder อยู่ที่ท้ายด้วยนะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Pololu นะฮะเป็น DC มอเตอร์มีทดเกียร์นะครับ ตัว จอยเนี่ยเราสร้างเป็น ใช้ไม้สนนะครับ เพื่อความเบานะฮะแล้วก็มีตัว coupling อันนี้นะก็มีเป็นชุด ซื้อมานะฮะแล้วก็มาประกอบ โอเคประกอบด้วยกันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ มี นี่เป็นระบบเป็น มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนจอยแรกนะครับแล้วก็นี้ก็เป็นจอยที่2นะฮะ สำหรับตัว drive เนี่ยก็จะเลือกใช้ตัว drive แบบนี้นะครับ ก็คือ MD13S ยี่ห้อ Cytron นะครับ ซึ่งต่อไปเราก็พบว่ามันขนาดเล็กไปนะฮะ แต่เดี๋ยวก็จะทดลองให้ดูนี้เป็นเหมือน prototype แรกนะครับที่สร้างขึ้นมา ตัว control ก็จะเป็นไปบนตัวบอร์ดของ ESP32 นะครับ อันนี้เป็นรุ่น ของ WeMos นะฮะ Rolling 32 เนี่ยนะฮะ ก็เป็น ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ implement controller ไว้บนนี้ครับ ขาที่ใช้งานนะครับก็คือเราต้องมี feedback จาก encoder ด้วยใช่ไหมฮะก็คือว่า encoder จะมีเฟส A และ B อยู่นะครับแล้วก็จะ feedback เข้าสู่ ขา GPIO นี่ตามเบอร์นี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ขับ มอเตอร์เนี่ยจะใช้ลักษณะของ PWM แล้วก็ขา direction ก็คือถ้า direction เป็น0ก็หมุนทางหนึ่งเป็น1ก็หมุนอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็ PWM ก็เป็นความเร็วของการหมุนของมอเตอร์นั่นเองนะฮะ เพื่อความเข้าใจจะอธิบายถึงการทำงานของตัว encoder 1นะครับ คือ encoder ที่ใช้นี่เป็นแบบ incremental นะครับ มันก็จะมีไอตัวเหมือนสล็อตเนี่ยแล้วก็มี LED รับแสงนะครับ ตัวส่งแสงแล้วก็ตัวรับแสง เพราะฉะนั้นเวลามอเตอร์หมุนเนี่ย มันจะเกิดสัญญาณเฟส A และเฟส B นะครับ ซึ่งต่างกัน 90 องศานะครับ ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไอ index พันนี่จะมี 1 รอบจะมี 1,000 นะครับ ก็ไม่สำคัญเราไม่ได้ใช้ส่วนนี้ แต่ว่าเราใช้ตัว A กับ B เนี่ย หลักการคือ ถ้ามอเตอร์หมุนทางหนึ่งเนี่ยเฟส A มันจะนำหน้า B อยู่ 90 องศาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหมุนอีกทางหนึ่ง B จะเปลี่ยนเป็นนำหน้า A เพราะฉะนั้นถ้าเรา detect ว่า A นำหน้า B หรือ B นำหน้า A เนี่ยนะฮะ เราสามารถที่จะ ทราบได้ว่ามอเตอร์เนี่ยมันหมุนไปทางไหนนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวสำคัญในการที่จะ สร้าง feedback ได้ถูกต้องนะครับว่า เราสามารถ detect การหมุนแล้วก็จริงๆเราสามารถ detect ความเร็วได้โดยความถี่ของพัลส์แบบนี้นะฮะแต่นี่เราจะใช้ detect แต่ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นในส่วนที่รับสัญญาณ encoder นี่เราสร้างฟังก์ชันนี้ให้มันเป็นเหมือนกับ interrupt service routine นะครับ คือหมายความว่าทุกๆขอบขาขึ้นของการเปลี่ยนแปลงของ A และ B เนี่ยนะครับ เราจะให้มันเรียกตรงนี้นะฮะมันจะเรียกตรงนี้ เพราะฉะนั้น เวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงสมมติว่า ถ้า A นำหน้า B อยู่เงี้ยนะครับ เราจะ detect ว่ามันเป็น clockwise เพราะฉะนั้นถ้าเกิด A มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นที่ขอบขาขึ้นอย่างนี้นะครับ ขอบขาขึ้น นะฮะ แล้วเราก็เช็ค logic ว่าอันนี้มันเป็นขอบขาขึ้นโดยเราเช็คว่าถ้า A อ่านข้างต่อไป A เป็น 1 คือขอบขาขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็เช็คตรง logic B นี้นะครับ ว่ามันเป็น0หรือเป็น 1 ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สมมุติว่า A เป็นขอบขาขึ้นแล้วเราเช็คว่านี้เป็นขอบขาขึ้นแต่เราเช็ค logic B ว่าเป็น 1 เราก็ทราบว่ามอเตอร์นี้มันหมุนไปเป็นแบบทวนเข็มนะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวค่าของ encoder ก็จะต้องนับลงนะครับ เราใช้วิธีการอย่างเงี้ยในการตรวจสอบ เพราะฉะนั้น ทุกขอบขาขึ้นของทั้ง A และ B นะครับเราจะเช็คนะครับแล้วก็เช็คแล้วก็เช็ค logic ของทั้ง A และ B เราก็จะทราบว่าตอนนี้มอเตอร์เนี่ยมันหมุนไปทาง ตามเข็มหรือทวนเข็มแล้วก็สามารถที่จะให้ค่าของ encoder ขึ้นหรือลงตามต้องการนะครับโอเค เพราะฉะนั้นในส่วนของโปรแกรมถ้าเราคุ้นเคยกับ Arduino เนี่ยนะฮะเราก็พบว่ามันมีฟังก์ชัน setup ในการตั้งค่าครับเราก็ตั้งค่าพวก pin ต่างๆ นี้ให้ว่าเป็น ใช้อะไรบ้างอันไหนเป็น input ไหนเป็น output ใช่ไหมครับ แล้วก็ จะเห็นว่าตรงส่วนของ interrupt เนี่ยนะครับเราก็ใช้คำสั่ง attach interrupt แล้วก็ใช้ฟังก์ชันที่เรา define ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ให้ interrupt ทุกการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับทุก change เลยนะเนี่ยมันเป็นวิธีการที่เราจะ attach interrupt แต่คุณจะเห็นโปรแกรมนี้มีไอตัวแปรนี้นะครับ psim นะครับว่าผมสามารถจะ simulation ตัวมอเตอร์ได้ ถ้าผมไม่มีมอเตอร์เนี่ย ผมจะลองรันไอโปรแกรมนี้โดยใช้ simulation mode ผมก็เซตค่าของ flag psim นี้ให้เป็น1ซะ เพราะถ้ามันเป็น1ปุ๊บมันก็จะไม่ทำงานในส่วนนี้นะครับ เนื่องจากโปรแกรมนี้มันมีความยาวค่อนข้างมากนะครับ ผมก็จะเลือกอธิบายเฉพาะตรงส่วนที่สำคัญสำคัญนะครับ ไอ้พวกตัว variable ต่างๆที่เราจะสร้างเป็นลักษณะของ structure เพื่อว่าเราสามารถจะ manage มันได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มอเตอร์มี2 loop นะครับ พารามิเตอร์แต่ละ loop แล้วก็สร้างเป็น structure เหมือนกันนะครับ พวกค่าของ gain PID ต่างๆนะครับ สาเหตุหนึ่งที่มันยาวเพราะว่าผมจะใช้ library FreeRTOS ก็มาช่วยในนี้ด้วยนะครับ ผมสร้างลักษณะของ control แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเป็น task นะครับ แล้วก็มีคิวมีอะไรต่างๆนะฮะ เพราะว่าถ้าเราใช้ตัว ESP32 เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ FreeRTOS เข้ามาช่วย เราสามารถที่จะ manage task โดยให้มันเป็น multitasking อย่างแท้จริงได้นะครับ โดยผมให้ตัว PID เนี่ยมันไปรันอยู่บน task 0นะครับ ซึ่ง task 0เนี่ยเราจะ ให้มันเป็นตัวเนี่ยนะครับตัว เราสามารถจะใช้ฟังก์ชัน s task pin to core แล้วเราให้ task 0ที่เป็น controller เนี่ยรันอยู่ใน core 0นะครับ คือ ESP32 เนี่ยมันจะมี core ประมาณ2ตัวนะ แล้วก็ถ้าเราแยก core กันดีๆเนี่ยเราก็จะแยกตัว control ที่มีความสำคัญสูงสุดใช่ไหมครับไปรันอยู่บน core 0มันก็จะไม่ถูก รบกวนโดยไอ้พวก task อื่นเช่นการสื่อสารอะไรต่างๆ มันมีการรับค่าคำสั่งอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค นี่เป็นโครงสร้างที่ทำให้ controller ของเรามีสมรรถนะดี task 0นี้ก็คือตัวที่เป็น control task นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมทำ discretize นะฮะในส่วนนั้น แล้วก็เราก็เอามา implement ตรงนี้นั่นเอง นะครับดูยุ่งๆนิดนึงแต่ว่ามันที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากนะครับ มันก็เป็นสมการของสร้างตัว output ของ proportional integral แล้วก็ derivative แล้วก็มารวม แล้วมีการ ดูว่ามัน saturate หรือไม่นะครับ แล้วก็จัดไอ้ค่าของมันไม่ให้เกินค่า limit อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วถ้าเรา run ในโหมดจริงเราก็ส่งไปให้มอเตอร์ แต่ถ้าเรา run โหมด simulation ตัว Plant Simulation มันจะอ่านค่าพวกนี้ไปเองนะครับ เช่นเดียวกับตัวที่อ่านค่าจาก Input นะฮะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นโหมด Simulation นะครับ แล้วก็ run ตัว DCM Simulation ที่เป็นฟังก์ชันเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาค่าจาก Simulate เนี่ยมาเข้ามาที่ตัว Output อันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์จริง เราก็อ่านค่าจากตัวฟังก์ชันที่รับค่าของ encoder ที่แสดงเมื่อกี้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาแสดงผลได้นะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทดลองโปรแกรมนี้ให้ดูนะกับมอเตอร์จริงว่าเกิดอะไรขึ้น นี่เป็นคลิปที่อัดเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายดูในตัวแขนกลนี้แล้วก็ผมสร้างตัว interface นะครับ user interface เนี่ยเป็นตัวสามารถจะ control ผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใช้คือเป็นเหมือน IoT อ่ะนะฮะ เราสามารถจะผ่านตัว cloud ของ NETPIE นะครับ 2020 ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงนะครับ แล้วก็สร้าง Freeboard ตรงนี้นะเพื่อที่จะสามารถจะปรับค่าต่างๆได้นะฮะตัวนี้แล้วก็ control หุ่นยนต์แล้วดูซิว่า input output มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ ตัว slider นี่คือตัวที่จะปรับค่าของตำแหน่งนะครับ คือ reference และเราดูว่า output จริงเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นพวกสัญญาณ output ที่ออกมานะ แล้วก็ปรับค่า gain KPK KD นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพบปัญหานิดหนึ่ง เราลอง run คลิปนี้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ในที่ปรับลิงก์2ใช่ไหมครับ ปรับลิงก์2นะก็ จะมีการเคลื่อนที่ แต่จะเห็นว่ามันกระทบลิงก์1ด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีไอ้ disturbance ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเราลองปรับลิงก์1ดู อันนี้เราก็จะพบว่าตอนนี้มันมี torque เกิดขึ้นสูงสุดคือไม่สูงสุดแต่ว่า torque มาก เพราะว่ามันต้องรับน้ำหนักตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ น้ำหนักของมอเตอร์2นี้ด้วย นะ แล้วเดี๋ยวใครดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันเนี้ยนะครับคือ drive มัน fail นะครับมัน fall แล้วเพราะว่ามัน torque มันสูงเกินไปมอเตอร์มันขนาดเล็กเกินนะครับมันก็เลยตกมานะแล้วเสร็จแล้วมันหาย fall แล้วมันก็สามารถจะ control ได้อีก พักหนึ่งนะครับแต่ตัวจอย2นี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับจอย2นี่มันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรเป็นไม้สดแต่จอย1เนี่ยมันรับน้ำหนักของนี้เห็นใจว่ามัน fall อีกแล้วเห็นไหมฮะ fall แล้วตกมาคราวนี้มัน fall แล้วก็ไม่หายเลยนะครับก็คือ fall ตลอด สรุปแล้วก็คือไอตัวที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ robot สองจอยเนี่ยนะมันก็สามารถที่จะ control ได้ตาม concept นะครับแต่ว่าการดีไซน์ของมันเนี่ยนะสิ่งที่ต้องแก้ไขคือไอ้มอเตอร์แล้วก็ drive สำหรับจอยแรกเนี่ยนะมันจะต้องใหญ่กว่านี้นะครับดังนี้ผมก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้ว่ามันจะต้องรับน้ำหนักของมอเตอร์ของจอย2ด้วยนะครับมันจะต้องมีตัวใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้าจะต้องการแก้ไขให้มันสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็ต้องเพิ่ม ต้องดีไซน์มาให้มอเตอร์แล้วก็ drive ของจอยแรกนี่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ โอเคแล้วสำหรับโปรแกรมนี้ผมก็จะให้ดาวน์โหลดได้นะครับแล้วก็ถ้าคุณไม่ได้มีตัว robot จอยนะครับคุณคงยังไม่ได้สร้าง robot แต่คุณอยากจะทดลองไอ้ตัว PD Control เนี้ยนะว่ามันเป็นยังไงผมก็เลย เนื่องจากในโปรแกรมเนี่ยผมมี Simulate Plant นะครับนะตรงส่วนเนี้ย CMC ผม Simulate ไอ้ Dynamic ของมอเตอร์ทั้งสองแกนเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะ run เป็นได้โดยไม่จำเป็นต้องมี robot นะครับแล้วก็ดูซิว่ามันไอ PD Control เนี่ยคุณจะทดลองปรับ KP K KD แล้วดูว่า response มันเป็นยังไงนี่ก็สามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือผมจะให้มันเชื่อมต่อกับ NETPIE นะฮะเพื่อว่าคุณสามารถจะทำมันเป็น IoT ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดถึง NETPIE นิดหนึ่งเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้โค้ดของ NETPIE นะครับที่มันสร้าง ไอ้ฐาน username password นี้มาใส่ตรงนี้แล้วก็คุณก็สามารถที่จะมี interface นะครับที่เป็นแบบเหมือน IoT ด้วยนะครับ สามารถที่จะ control นี้ได้เพราะฉะนั้นเราลองมาดูตรงส่วนนี้กันนิดหนึ่งนะครับ ตกอะไรไป ใช้ตรง Copy เนี่ยนะครับ มันจะมีฟังก์ชันให้ Copy นะครับ คลิกลงบอกว่า Copy เอามาใส่ในโปรแกรมนี้นะฮะ Client ใส่ที่ Client Token ใส่ที่ Username มันจะเรียงกันนะครับ 1 2 3 มาใส่ 1 2 3 ในโปรแกรมเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัว Token มาใส่ที่ Username ครับ แล้วก็ Secret นี้มาใส่ที่ Password นะครับ คราวนี้โปรแกรมเราก็พร้อมที่จะ connect กับเจ้าตัว NETPIE นี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะตั้งให้เป็น simulation mode ดูนะครับ เรียบร้อยแล้ว เพราะนั้นอันนี้ก็จะรันเป็น simulation อีกตัวนึงที่คุณต้องใส่คือไอตัว SSID ก็คือ Wi-Fi SSID ที่คุณใช้อยู่ในสถานที่นั้นนะครับ สมมติคุณรันอยู่ในห้องนี้ในห้องผมนี้ SSID ผมชื่อนี้นะครับ แล้วก็ password กับ Wi-Fi คือนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยเพื่อให้มัน connect กับตัว NETPIE ได้นะฮะโอเค แล้วก็เราก็จะทดสอบกับพวกตัว ESP32 ชิปนะครับ ซึ่งมีจำหน่ายอยู่หลายรุ่นนะครับ รุ่นที่ถูกๆก็ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นตัว Development Kit V1 หรือว่า Node MCU 32S เนี่ยที่ผมนิยมใช้นะครับ คุณไม่ต้องมีฮาร์ดแวร์เลยนะครับ คุณซื้อออกมาคุณแกะซองมาเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็เสียบเข้าไปในที่ Serial Port นะครับ ติดตั้ง driver นั่นแล้วนะครับ คุณต้องลง ESP32 Core ด้วยเพื่อที่จะให้มัน support นี้นะฮะเราเลือกบอร์ดให้ตรงกับบอร์ดที่เราใช้นะครับ เพื่อว่ามันจะขาเขอมันจะได้โอเคอยู่ครับอย่างตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นี่คือ Node MCU 32S ตัวนี้นะผมก็เลือกตัวนี้นะแล้วเราก็ดูซิว่าพอร์ตมันขึ้นเป็นพอร์ตอะไรครับผมสามนะถ้าคุณไม่ชัวร์นี่คุณเช็คในตัว Device Manager มันก็จะทราบว่ามันเป็นคือพอร์ตอะไรนะครับแล้วโอเคสำหรับตัวESP32 มารุ่นเนี่ยคุณต้องกดปุ่มช่วยด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ยอม connect สักทีหนึ่งแล้วก็กดปุ่มนะไอตัวบูทเนี่ยช่วยมันนะฮะมันก็จะโหลดเข้าไปในตัวบอร์ดนี้เรามันโหลดเสร็จแล้วคุณเปิดดูที่ Serial Monitor มัน ผมได้ให้ตัว dashboard นี้ ให้กับคุณด้วยครับ แล้วก็ สามารถจะเปิดนี้ได้ด้วย Editor ธรรมดานะครับ Editor อะไรก็แล้วแต่ครับ เช่น Notepad Plus เนี่ย แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเอาไอ้ตัว ID token เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับ จากตัว Client ID token นะครับ Copy มานะฮะแล้วก็มาใส่ไอ้ในตัวไฟล์ dashboard ที่เป็น JSON เนี่ยนะครับตรงอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยนะครับ ใส่ตรงนี้นะแล้วก็อย่าให้โค้ดอะไรตกหายไป นะจะทำโค้ดเปิดหายไป ก็จะเลิกนะฮะ โอเค เอา device ID แล้วก็เอาโทเก้นมาใส่แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เซฟ ไฟล์นี้ นะครับ ปิดไป แล้วเรามาที่ Freeboard นะฮะเราต้องการจะ import ไอ้อันเนี้ยเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่มี Freeboard เราก็สร้าง Freeboard มาก่อนครับ อะไรก็แล้วแต่ Robot Tooling แต่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่ต้องมาทำรายการนี้เราคลิกเข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นว่างๆเนี่ยครับไม่ต้องสร้าง Data Source ไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ import ตัวนี้เข้าไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น import แล้วก็ หาว่าไฟล์นั้นอยู่ตรงไหนครับ work ใช่ไหมฮะ ก็จะได้ไอ้หน้าเรียงมาสามารถ control ได้เลยนะฮะได้เห็นว่า work เลยนะแต่ การเรียงตัวอ่ะก็เรียงตัวโอเคนะฮะ อันนี้คุณสามารถที่จะ control นี้ได้นะครับ ลองปรับ ค่านี้ดูเป็น100ได้ไหม140นะครับเราก็เห็นว่านี้ก็จะปรับค่า ให้สูงนะไอ้ตัวนี้มันยังไม่มาอัปเดตในครั้งแรกนะครับ เพราะเราเพิ่งเปิดมันมานะครับ คุณก็จะลองปรับอะไรดู เล็กน้อยอะไรเงี้ยมันก็จะมานะครับ ก็จะ ค่ามาตอนนี้คุณก็ลองเล่นดูนะครับว่าคุณปรับ PID gain ของตัว Robot Two Joint แล้วเนี่ยมันเกิดผลอะไร ขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ เราเล่นดูโดยไม่เกิดอันตรายใช่ไหมเพราะเป็น simulation นะฮะ ปรับพวก KP KI KD เนี่ยดูนะครับ ว่าถ้าปรับ KI มีค่ามากๆแล้วมันมีผลเป็นยังไงนะครับ อันนี้มันก็จะมีลักษณะที่เป็น oscillate มากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ KD นี้จะช่วยให้ เข้าสู่ค่าที่ต้องการได้ เร็วขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ดูเหมือนมันช้าๆนิดหนึ่ง <laughs> ก็คือ จริงๆแล้วถ้าเราเปิดตัว Serial Monitor ดูไปด้วยเนี่ย เราก็จะเห็นว่า command เราไป ถึงหรือไม่ยังไงนะครับ แล้วผมจะเห็นว่าผมมีตั้งเอาไว้นิดหนึ่งนะครับ คือเพื่อความปลอดภัยเนี่ย นะเราจะต้องตั้งไว้ว่า เพราะหุ่นยนต์ของเราจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามี error มากๆขึ้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะ unstable นะครับ หรือว่ามัน แกว่งเกินจากค่าที่ 1 รอบไปเนี่ยนะครับไฟมันก็จะพันกันทำให้ เกิดความเสียหายนะครับ หรือว่า unstable อะไรเนี่ย เพราะน่าจะเช็คว่าถ้า error มันมีค่ามากกว่าที่กำหนดเนี่ยนะครับ มันจะต้องหยุดลิงก์นั้นนะครับ ก็มันจะขึ้นเป็น inactive อันนี้เห็นไหมฮะ ก็ว่า หุ่นยนต์นั้นก็จะเหมือนกับ หยุดทำงานนะครับ หยุดทำงานไปนะ เพราะนั้นอันนี้เราก็ต้องแก้ อันนี้สาเหตุเนื่องจากผมปรับค่า I สูงมากๆเนี่ยนะครับ มันก็เลย unstable ไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ ลองลดค่า I ลงมาดูแล้วลองดูซิว่ามัน จะโอเคไหม นะครับนี่ก็ดูเหมือนจะไม่สามารถจะปรับค่ามาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมตั้ง จำไม่ได้ผมตั้งตัว following error นี้ไว้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันบอกว่าตอนนี้ค่ามันเกินไปละนะครับ เกินจาก ค่าที่กำหนด นะ ผมเลยปรับตัวนี้ให้มันมีค่าเข้าไปใกล้เคียงกันนั้นหน่อย แล้วก็ แต่ว่าก็ไม่สามารถ จะนะฮะ ก็จะลดเกณฑ์ลงมาหน่อย โอเค มันจะมี delay บ้างนะครับ เนื่องจากมันเป็นการควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ มันก็จะช้าลงนิดนึง นะ ดูเหมือนผมไม่สามารถจะ ปรับค่านี้ได้ ถ้าหมด ปัญญาจริงคุณไม่สามารถจะทำอันนี้ได้ปุ๊บคุณก็ reset ไปเลยนะฮะ เพราะว่าอันเนี้ย สำหรับเป็นการศึกษานะครับ เป็นการศึกษา ว่า เรา จะควบคุมอันนี้ได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้น นี่มันไม่อัปเดตนิดนึงนะก็พวกนี้โปรแกรมพวกนี้มันก็ ต้องแก้ไขนิดหน่อยนะครับ แต่สรุปคือตอนนี้มันกลับมาสู่ภาวะเริ่มต้นของเมื่อกี้นี้แหละนะฮะว่าเราตั้งไว้100ก็ได้ค่าประมาณ สรุปก็คือ KPK KD ตอนนี้ที่ตั้งไว้เนี่ยมันก็ ทำให้ระบบมันเสถียรนะครับ แล้วก็ถ้าคุณลองปรับตัวนี้พวกนี้ไปเนี่ยคุณจะพบว่าระบบอาจจะ unstable แล้วก็จะมี เหตุการณ์แบบเมื่อกี้เกิดขึ้นได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ อยากให้ลองเล่นดูนะครับ อยากให้ลองดูว่าตัวการปรับค่า PID gain นั้นเนี่ยมันจะมีผลกับนี้ยังไง ความจริงแล้ว PID control ที่ใส่ไปตรงนี้มันจะมีพารามิเตอร์อื่นด้วยนะครับ ผมไม่ได้สร้างไว้ในนี้นะครับ จริงๆแล้วมันสามารถจะสร้างเพิ่มได้ในตัว interface เนี่ยมันจะมีตัว anti wind up อะไรซึ่งมันจะช่วยได้ในส่วนของ unstable เมื่อกี้นะครับ หรือว่าพวก weighting สำหรับตัว proportional derivative gain อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งถ้าคุณจะปรับตัวพวกนั้นเนี่ยจริงๆแล้วคุณสามารถจะ ใส่ค่าเข้าไปในนี้ได้นะครับ สมมติ KT 1เนี่ย เป็น0ถ้าเราปรับ KT 1ให้กลายเป็นค่ามีค่าอะไรพวกนี้เราก็สามารถจะทดลองได้นะครับ แล้วมันก็อัปเดต coefficient ครับ นะเพราะฉะนั้นลองศึกษาโปรแกรมนี้นะครับ แล้วดูซิว่าไอ สิ่งที่ผม implement ตัว controller เนี่ยมันทำยังไงบ้างนะครับ ก็จากที่ นะหลักการก็คือ เราจะ command interpreter นั้นใช่ไหมในการปรับค่าพวก K แล้วมาควบ control โดย พอเราปรับค่า K P K K D อะไรพวกนี้มันก็จะมาคำนวณสัมประสิทธิ์ใหม่นะครับ แล้วก็เอาสัมประสิทธิ์เนี่ยเป็นค่าที่มันจะใช้ในตัวส่วนของ PID algorithm นะครับในตัว task สูงนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราศึกษาตรงส่วนนี้ดูนะครับ โอเค ผมคิดว่าผมคงจะจบตรงส่วน ของการ implement ตัว Robot Tool Link ไปที่ตรงนี้ครับ